สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันกับตอนที่ สี่ นะครับ ในซีรีส์ Career Manager นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราพบกับข่าวร้ายที่ราฟาเอล เกเรโรขอลา ย้ายทีมไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงและรวมถึงเราขายเซนเตอร์ตัวเก่าอย่างแมตต์ ฮุมเมลให้กับทางลิเวอร์พูลครับ ซึ่งพอหลังจากนั้นเรามาดูที่ squad ของเรานะครับผมเราใส่ตัวสำรองลงไปแทนแล้ว ที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ มันดูว่า มันน่าเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้นะครับสเมลเซอร์กับซากาดู เพราะฉะนั้นเราต้องหา ตัวที่จะมาเสริมนะครับ ซึ่ง ดันจะมาหาตอนตลาด จะปิดแล้วครับ นี่ก็คือก่อนที่ผมจะทำการซื้อตัวมาเสริมทัพเนี่ยเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วครับของตลาดตลาดกำลังจะปิดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาตามหานักเตะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ซึ่งผมก็คิดอะไรไม่ออกครับ ตอนนั้นตื้อๆตันๆ นึกถึง นักเตะไทยขึ้นมาครับ ก็เลย ลองเข้าไป search หาดูครับ ที่เซอร์ไพรส์คือเรามีเบนจามินเดวิสด้วยนะครับ ในเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด ดาวรุ่งจากทางฟูลแลมนะครับ แต่เป้าหมายของเราครับชัดเจนครับ ธีราทรบุญมาทันนะครับ เราก็ไม่ได้ส่ง scout อะไรดูเลย เราเอาเงินตบหน้าสโมสรอย่างเดียว จ่ายเงินไปครับป๋าครับ ทุ่มไปสองล้านครับ แล้วก็ไปเจรจากับนักเตะ เลยครับ ก็ธีราทรขอสัญญาแค่ปีเดียวนะครับผม ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะตอนนี้เราก็อยากได้นักเตะที่จะมา ช่วยในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ เอามาใช้งานก่อนที่ ตลาด รอบต่อไปจะเปิดนะครับ ค่าเหนื่อยก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ แล้วก็ signing bonus หกหมื่นหนึ่งพัน ครับ ตอบตกลงไปเลยครับ คนไทยด้วยกันให้ไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เซ็นสัญญากับธีราทร แล้วเราก็สนใจเบนเดวิสครับ หรือเบนจามินเดวิสครับ อีกหนึ่งนักเตะไทยนะครับผม ก็เลยยื่นสัญญาขอยืมตัวหนึ่งปีไปกับทางฟูลแลมก่อนนะครับ ลองเอามาใช้งานลองปั้นดูครับ ค่าเหนื่อยก็จ่ายกันคนละครึ่งครึ่งนะครับ เรา นะ แฟร์ๆอยู่แล้วครับ แฟร์ตรงไหนเนี่ย <laughs> ลืมเข้ามาใช้ยังจะจ่ายครึ่งหนึ่งอีก เอาละครับ ค่าเหนื่อยคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ แล้ว โอ้โห มี มี option ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะจ่าย สองล้านเลยเนี่ย ใน อนาคตถ้าถูกใจนะ ยืมมาใช้ถูกใจนะ สามารถซื้อต่อได้ที่ราคา สองล้านยูโรนะครับ เราก็ตกลงกันครับ win-win ทั้งสองฝ่ายครับ แล้วมาเสริมหลังกันครับ นักเตะฝรั่งเศสคนนี้ครับ โอปาเมคาโน่ครับ มีค่าฉีกสัญญาครับ หกสิบสอง ล้านนะครับ เราก็โอเคไปครับ ตังเรามีได้จากการขายนักเตะมา ก็ตกลงกันที่สัญญา สาม ปีนะครับ มีค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบ ล้าน แล้วก็ค่าเหนื่อย สี่หมื่น มี signing bonus สามแสน ครับ โอเคครับ นักเตะ happy แล้วก็เซ็นเลย โอเคครับ เปิดตัวครับ อุปเมคาโน่ครับ ย้ายมาจาก อาร์ บี ไลซิก แล้วก็ธีราทรบุญมาทันครับ ย้ายมาจาก โยโกฮาม่ามารินอสนะครับ และนัดต่อไปเราเจอกับอาร์เมเนียเบเลเฟลนะครับ ก่อนลงสนามนัดนี้ครับ อาร์เมเนียเจ้าบ้านนี่มีคะแนนมากกว่าดอร์ทมุนด์อีกนะครับผม วันนี้ดอร์ทมุนด์มาเยือนในชุดสีขาวครับ จังหวะนี้ครับ เอมเรชานครับ จ่ายทะลุช่องมาครับ แล้วเป็นฮาแลนด์ครับ ยิงเข้าไปง่ายๆครับ ในนาทีที่ สี่สิบเก้า ครับ กองหน้าตัวเก่งของพวกเขาครับ ยิงประตูขึ้นนำไปแล้วครับ เกม
Well, here it is again.
ท่ามกลาง สายฝนเลยครับ
The through ball is perfectly timed. It causes havoc, and he chooses to use power in the finish.
เอมเรชาน ให้มาดีครับ แล้ว ฮาแลนด์ยิงเข้าไปง่ายๆครับ
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
ดูครับช้าอีกทีครับ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับลูกนี้
Gain possession.
เอาละครับ เกมโต้กลับของดอร์ท มุนด์ทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ
In behind for him to chase.
ลูก นี้ซานโชหลุดเข้าไปยิงนิ่มๆครับโอ้โห
Just needs to stay calm. What a lovely strike! Lethal piece of finishing.
จังหวะจากกลางมาครับ ซานโชวิ่ง
Drilled home with true conviction.
สอดขึ้นมาครับ
Tremendous goal.
โอ้ วิ่งมาเฮกันใหญ่ แล้วครับเพื่อนๆ
Well, here's the replay, and the ball over the top is an absolute beauty.
ดูภาพช้า ดีครับลูกนี้ ทะลุมา ดีครับแล้วยิง
And then through on goal.
ครับจังหวะยิง
Do you go for placement or do you go for power?
จังหวะ เดียวเลย
Well, he certainly wasn't messing around, was he?
ภาพ ช้า อึดนานไปไหนเนี่ย
Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
อ้าวเรียบร้อยครับสวยงามครับ จังหวะนี้ครับ
Well, enjoy the good days as a coach.
ดู ทรงแล้วครับนัดนี้นี่สาม
It could be a roller.
คะแนนน่าจะ
Time around, it was a good deal more complicated.
ไม่มีปัญหา ครับแต่ดอร์ทมุนด์ยังไม่หยุดแค่นั้น
No, it's a fabulous save initially.
ครับ ลูกนี้มาโก้รอยส์
He gets the ball in the end with great relief.
ครับให้บอลมาครับ แต่ยาวไป ครับ ลูกนี้
Retaining possession proving difficult.
เ อ้าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
In it goes!
เหลือเชื่อครับ
A three-goal cushion!
โอ้โห
This is astonishing stuff!
มากับดวง ครับ ลูกนี้ครับ วิ่งมาเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ประตูครับ ฮาแลนด์ครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้านะครับ ลูกนี้มีดวง ครับดวงไม่ใช่เล็กๆดวง
Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again.
มากๆ ครับ จังหวะดูไม่มี
He gives the ball away.
อะไรเลยครับ ผู้ รักษาประตูเตะมาโดนตัวฮา
Still a bit to do, to be fair,
แลนด์ซะงั้น
but it's his fault.
โอ้เป็นประตูครับ สามศูนย์ ครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
โอ้โห โดนอกครับ แล้วเด้งไป ผู้รักษาประตูยังยังงงอยู่เลยนะครับ แล้วค่อยวิ่งตามกลับไป
Lee, how did you see it?
Well, it must be a dream as a striker to play in this team.
สาม ศูนย์ครับ ดอร์ทมุ นด์ก็เอาชนะไป
They create for fun and have a lovely attacking style about them.
ได้สบายๆครับเก็บ สามคะแนนไปครับ
Clinical finishing today as well.
นัดนี้นี่ชิว ๆสิวๆ
And I think it's accurate to say, Lee, that this
ครับ
Was the light bringer for his side.
เออร์ลิ งฮาแลนด์ครับ มีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับ
Well,
แต่เป็นสองประตูครับ แล้วเราไปกันที่กลางสัปดาห์ครับ การลงสนามนัดแรกในศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ของทาง borussia dortmund ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ก่อนจะไปลงสนามเรามาเสริมสวยแต่งตัวให้กับทางผู้จัดการทีมก่อนนะครับ นี่เราก็นะ มีใส่ผ้าเป็นคงผ้าพันคอนะครับผมเปลี่ยนเสื้อข้างในหน่อย มีใส่ทรงใส่สูทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีน้องๆบอกว่าอยากให้ถอดหมวกนะ เราก็ถอดหมวกครับ นี่ทำทรงผมใหม่นะครับผมเนี่ยแล้วเราก็เปิดตัวในงานแถลงข่าวเลยทีเดียวนะครับ นัดนี้จะไปเยือน ทีมเบซิตัสนะครับ ตัวแทนจากทางตุรกีนะครับ ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งครับ น่าจะเป็นงาน ที่เด็กๆทั้งหลายนี่ก็ต้องพยายามอย่างมากนะครับ ที่จะเก็บสามคะแนนกลับมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามดูนะครับว่า
E A T V.
ดอร์ทมุนด์จะทำได้หรือเปล่านะครับ มาที่สนามของทางเบซิตัสแล้วครับโหกองเชียร์ทีมเยือนนี่เข้ามาเต็ม เลยนะครับ
And hello from this treasure trove of a city, Istanbul.
ที่นี่ได้
We're on the European side of the Bosphorus in the UEFA Champions League, the group stage and match day one.
ดินแดน แห่งนี้นี่คือได้ รับการกล่าวขวัญอยู่แล้วครับ ว่ากอง เชียร์โหดมากครับทางด้าน แฟน บอลชาวตุรกีนะครับผม
My goodness, so much to look forward to. It is Besiktas facing Borussia Dortmund.
เอาละครับ วันนี้นักเตะใหม่ลง สนามทันที
Well, the first group stage of the Champions League is always exciting.
ครับ อุปาเมคาโน่ครับมาจับคู่กับเดลิกครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์
Three points is vital for both teams to get off to a good start.
ฮาล์ฟนะครับ
Or a draw may be a good result as well. We're about to find out what happens.
นักเตะของทางตุรกีนี่ผม เดี๋ยวค่อยไปอ่านชื่อดูนะครับ ไม่รู้จักเลยนะ น่าจะไม่รู้จักเลย <laughs> เนมาวันนี้ ครับ สามประสาน
Far back, Derek, to be honest with you, but it, players were a little bit
เนมาซานโช แล้วก็ฮา แลนด์ครับนี่นัก
cautious about the new Champions League and how it's gonna
เตะ ดอร์ทมุนด์ครับถ่าย รูปก่อน
take shape and the format, et cetera. But certainly...
เกมการแข่งขันครับนี่ครับมีธี
Uh,
ราทร
And Borussia Dortmund come away with it.
เอาละครับ มาที่เกมการแข่งขัน ลูกนี้ครับรันครับวันนี้ได้โอกาสเป็นตัวจริงแทนมาโก้รอยส์ครับ
Decent position for Dortmund to be in.
เปิดมาลูกนี้โอ้
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
โห เกือบสกัดเข้าประตูตัวเองครับ ทางด้านเบซิกตัสครับ มาอีกจังหวะหนึ่งครับ เนมาครับ ได้บอลมาเลี้ยง เลี้ยง โอ้ยกหนึ่งทีครับ จะลุยไปเองครับ โอ้โห แกเร็วจริงๆครับ
Neymar.
มาครับ โอ้โห อย่างซิ่งอะครับผม ดูท่า โอ้โห skill นี่เหลือกินครับ โยนมาลูก นี้ซานโชว่าไง
Electing to cross into the centre.
ยิงสวยงามมากครับ โอ้โห เล่นกันอยู่สองคนครับ โอ้โห
Degree of difficulty.
เลี้ยงมาก็สวยครับ
Chart.
โยนอย่างสวยเลย แล้วมายิงคนยิงก็ยิงโคตรสวยเลย โอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้าจริงๆครับ ลูกนี้มาทำมาดีมาก ครับ ความสามารถ
Well, we can see it again here.
เฉพาะตัวดูนี่ครับโอ้โห
What a lovely inviting cross into the danger area that was.
skill สุดยอด แล้ว โยนมาอย่างแม่น
And the timing to get this spot on.
แล้ววอลเล่ โอ้โห สุดยอด
Yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need skill as well.
ครับ
It's a brilliant goal.
วางเท้าวอลเล่ลูกนี้ครับเอี้ยวตัวนิดๆครับ แล้วก็เป็นประตูครับ ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเจ้าบ้านไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ต้องตบมือครับ
Well, all the hard work has paid off, but the manager knows a lot more has to be done to secure this game.
ลูกนี้มัน world class เหลือ เกิน นี่ครับ เจ้าตัวก็สะใจมากครับ นาทีที่เจ็ดเท่านั้นเองครับ จาดอนซันโชครับ ยิงประตูแรกให้กับทางดอร์ทมุนด์ ในศึกแชมเปี้ยนลีกครับ เอาละครับ เนย์มาร์มาอีกทีครับกำลังฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ลูกนี้มีโอกาสอีกทีครับ โอ้โห skill อะไรเนี่ยสุดยอด ยิง โอ้โห โดนเซฟได้ครับ โอ้โห มาเป็นชุดครับ วันนี้ โอ้โห ฮาแลนด์หลุดมาอีกแล้วครับ ลูกนี้ฮาแลนด์ปาดมาแล้วเป็นบรันครับ ยิงเข้าไปง่ายๆครับ โอ้โห มาตัดหน้าเนย์มาร์ของเรา โอ้โห
Things look good for
บรันนี่เป็นตัวสำรองแต่ยิงประตูบ่อยมากนะครับผม คือถ้าเป็นตัวสำรองลงมา ก็ยิง
Well, as we look at this again, the keeper's every right to ask where his back line was, but two v one in the end, he's thinking now he's...
อ่า ลงเป็น ตัวจริงก็ยิง ครับผม ลูกนี้ ครับยิงเข้าไปสบายๆครับ จะหยุดอยู่ที่ สองลูกหรือเปล่าครับ
Well, they might be onto something.
ดอร์ทมุนด์ ฮาแลนด์ครับ ดึงจังหวะรอเพื่อนครับ ลูกนี้จ่ายแป๊กแต่เป็นดีครับ
Nothing positive comes of it, unfortunately.
ได้โอกาสจ่ายอีกทีครับ ลูกนี้เป็นเบลลิงแฮม
Can he make it count?
จูดเบลลิงแฮมโอ้โห
Vital interception, the danger react.
หมูหก ครับ โอ้โอกาสจะฝั่งเจ้าบ้านครับ พลาดไปครับ
And now the delivery.
และลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของทางเบซิตัส โอ้ โห
Great chance with that header,
ลูกออกไปไม่มี
but he sent it wide of the post.
อะไรครับ
It's really working.
เบซิตัสเริ่มเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
Ljajic.
ตอนนี้กดดันดอร์ทมุนด์อยู่ครับ
Aboubakar.
มาแล้วครับ อาบูบา ก้าอาบูบาก้าไหลมาลูกนี้ซูซ่า
Chance to reduce the arrears.
ยิงชนเสาครับ
Oh, the post denied him.
โอ้โห เกือบ ไปแล้วครับเจ้า
Well, snuffing out the danger, but a crook.
บ้านค่อยๆมาครับ
Well, he stopped them in their tracks.
ดอร์ทมุนด์ดูเหมือนช็อตไปดื้อๆครับ
Oh, a lovely ball.
แต่ยังอาศัยเกม โต้ กลับครับลูกนี้ฮา
Now, will they do it from here?
แลนด์ครับกระชากมา แล้วโดนทำ
Well, it stopped a promising attack in its tracks, and you wouldn't be surprised if there's a card coming out here.
ฟาวล์ครับ ยังไงก็ ไม่รอด ครับโดนใบเหลืองไปตามระเบียบครับ เวลิงตันดา
Following that tackle, he's got to go into the book.
โน่ครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ
Yeah, he's mistimed more than anything there.
ลูกนี้มัน ตัวสุดท้ายแล้วครับ
Just mistimed his tackle.
ยังโชคดีที่ไม่โดนใบแดงครับ ไปดึงจังหวะนี้ครับ แล้วมาที่ครึ่งเวลาหลังครับ
Hola.
ลูกนี้ออกไปทางซ้ายครับ
And Neymar.
เนย์มาร์ควบมาอีกแล้วครับ
He's in behind.
จังหวะจะได้จบไหมยิง โอ้โห ยังโดนเซฟครับ
Neymar!
ผู้รักษาประตู
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
วัน นี้ ช่วยไว้ได้หลาย ลูกเลยทีเดียวไม่นั้นโดนไป
Great goalkeeping.
เยอะครับเบซิ
Well, he's denied a certain goal there.
ตัส
Great reflexes from the keeper.
โอ้โหลูกนี้เซฟมือเดียวครับ กะยิงยัดเสาแรกเลยครับทางเนย์มาร์เอาละครับ แต่เบซิตัสไม่ยอมแพ้ครับ
Nkoudou.
เห็นคู ดู ครับได้บอลทางกราบซ้ายครับ
He could pick out a teammate.
ล็อกมาแล้วแทงมาลูกนี้ลายิกต่อมาที่
Aboubakar.
เพื่อน
Tremendous block.
ไม่ได้ครับ ลูกอยู่ที่ซูซ่า
Sosa.
ซูซ่าต่อมาที่เลนส์ครับ
Will he finish?
โอ้โห
And in!
เอาจนได้ครับยิงไข่แตก
Oh, yes!
ครับ
Exactly what they were hoping to produce.
เจเรมี่เลนส์ครับ
They've delivered the goal.
ตัวทีมชาติฮอลแลนด์ครับ ยิงตีไข่แตกให้กับทาง เบซิตัสเจ้าบ้านครับโอ้โหกองเชียร์นี่กระหึ่มเลยทีเดียวครับ ลูกนี้ ต้องชมทาง
Well, we can see here it's a good finish, but really it's all about the concerted pressure beforehand.
เจ้าบ้านนะครับดาหน้าเข้ามาบุกกันทุกทางครับแล้วมา เจาะตรงกลางของทางดอร์ทมุนด์นะครับ
Really disciplined, working as a team to force a mistake and regain possession high up the pitch.
ลูกนี้โอ บักก็โดนยิง แบบมันจ่อมาก จริงๆครับเลนส์ถึงแม้จะ โดนกดดันแต่ก็ยิงเข้าไปตรงๆเลยครับโอบักก็พยายามจะออกไปบล็อกแต่ไม่ทันนะครับ
Then they take full advantage.
Excellent vision.
เอาละครับดอร์ทมุนด์ครับต้องเดินเครื่องครับลูกนี้โอ้โหเนย์มาร์หลบมาสุดยอดมากครับลูกนี้แต่โยนไปไหนครับเนี่ยโอ้โห
And it might be.
โยนไม่ดี
Well, that was anything but a textbook header, Lee.
ครับ โอ้ หลบมา แบบ
Well, to be fair to him, it's not the easiest of...
โคตร world class โยนนี่แม่งอบต จริงๆ
Do they have the guile to open up the defence?
เอาละ ครับมาอีกทีครับเลนส์ครับโยนมาลูกนี้เอาแต่กลายเป็นดีครับลูกนี้โอ้โห
Wonderful chance!
เกือบไป
Oh, did so well to deny him.
ครับ โอ้โหเกือบโดนตีเสมอครับโอ
Well, an opportunity from the corner to get right back into this one.
บักช่วยไว้ ได้ครับนัดนี้
Nice ball.
มาครับ มาอีกชุดครับดาโน่ต่อมา
They've got to be really mindful of the time.
ซูซ่ายิงออก นอกกรอบไปครับ
Well, he didn't catch it the way he intended on the volley.
จะหมดเวลาแล้วครับ
No, on volleys, you've got to keep your eye on the ball, and he just wavered a little bit.
ดูดอร์ทมุนด์จะ ต้านไว้ ได้หรือเปล่าครับลูกนี้โอ้โห อ้าวอุปาเมคา โน่พลาดครับลูกนี้ซูซ่าครับซู
Oh, he's lost possession.
ซ่าตัดมาไหลมาโมฮัมเหม็ด
This could be the equaliser. Can they stop it going in?
เลนส์มงโอ้โห
The keeper diving magnificently to make sure he got there.
โคตรเซฟครับ ไม่แปลก ใจครับซื้อมาแพงก็ คุ้มแล้วครับโอบักช่วย
Well, the corner it is, and they know they've got to be opportunistic at this stage of the game.
สองครั้งรวดเลยนะ ครับ ยังลุกขึ้นมาโอ้โหปัดลูกมงได้ ครับแล้วก็หมด
Full time then, and the ideal start for Borussia Dortmund.
เวลาไปครับดอร์ท มุนด์นี่วัน นี้นี่โอ้โห
They have three points from their first match
พูดบ้านๆก็
in the Champions League.
เยี่ยวเหนียวเลยครับ ผมวันนี้
Yeah, really, really strong start.
โอ้โหเก็บสามคะแนนกลับมานี่แต่
That's what you need. But with five games to go, very important you stay in the now.
เหนื่อยมากครับ เนย์มาร์ครับวัน นี้เป็น key man นะครับ
One game at a time, Derek.
ทำให้ทีมเก็บ
Performance from the lad and a goal to boot.
แต้มได้ครับผม
Really delighted with that goal.
ก็ จบไปแล้วครับนัดแรก ในศึกแชมเปี้ยนลีกเราไปต่อกันที่ศึกบุนเดสลีกาครับนัดนี้ทำศึกนะครับสำคัญกับทีมคู่แค้นอย่าง เอฟ ซี ชาลเก้ศูนย์สี่นะครับผมก่อนลงสนามนี่มีเก้าคะแนนเท่ากันนะครับ ทั้งสองทีมนี่เจอกันนี้ใส่กันไม่ยั้งอยู่นะครับเขาเรียกกันว่าเกมเลเวียดาร์บี้ครับหรือว่า
It's an ideal day for football here in Dortmund.
ดาร์บี้แม ตช์แคว้นถ่านหินนะครับทั้งสองทีมตั้งอยู่ในเขต อุตสาหกรรมด้วยกันทั้งคู่นะครับตัดมาที่เกมการแข่งขันครับดอร์ทมุนด์ครับได้ลุ้นก่อนแต่ชาลเก้เคลียร์ออกมาได้ครับ
Running with the ball confidently. The delivery.
กลับมาอีกทีครับเป็นโอกาส ทางชาลเก้โยนมาลูกนี้ครับยัง
What can he do from here?
สกัดไว้
And cleared away.
These two teams in terms of possession.
ได้ครับ ทางดอร์ทมุนด์ครับ
Can someone take control of this game?
เกมการ แข่งขันนี่ก็
Take it.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
รับกัน เหนียวแน่นครับช่วงแรกๆ นะครับ นี่ก็มีการตัดเกมฟาวล์แล้วชาลเก้ฉวยโอกาสเล่นเร็วครับไปได้ไหมครับยึกยักอยู่แล้วจ่ายไหมเพื่อนยิง ครับยัง
What an important piece of defending.
โดนบล็อกไว้ได้นะครับ เอาละครับตัดกลับมาครับ ลูกโต้กลับครับทางซีลาสครับซีลาสครับวันนี้ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงนะครับดึง
Attack full of promise.
หนึ่งทีครับแล้วจะยิงเองไหมโอ้โหกระชากยาวมากครับชาวเก้ตัด
He's trying to create something. Just the clearance that was called for.
ไว้ได้ครับแล้วก็เป็นลูกโต้กลับของทางชาวเก้ครับลามันครับ
Rahman.
ลามันเลี้ยงมาครับโอ้โหไม่ทันแน่นะซากาดู
Looking confident with the ball at his feet.
ลามันโอ้โหซากา
Might jump in front.
ดูยังทำได้
And able to get a body in the way.
ดีครับดักไว้ได้ครับ และจังหวะนี้ครับอาโนสาดยาวเลยครับแล้วก็หมด เวลาครึ่งแรกครับ
So the whistle then.
ยังทำอะไรกันไม่
The ball with Marco Reus.
ได้ครับ ตัดมาที่ครึ่งหลังครับเลน่าครับดึงแล้วให้รอยส์ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับ กัปตันทีมมาโก้รอยส์ครับยิงลูกนี้ได้ลุ้นเลยดอร์ทมุนด์ยังบุกหนักอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ครับซีลาสทำได้ดีครับจ่ายมาให้มาโก้รอยยิงเข้าไปครับสวยงามมากครับการประสานงานของทางดอร์ทมุนด์ครับ กัปตันทีมของพวกเขาครับมาโก้รอยส์ครับวันนี้ยิงประตูสำคัญเลยทีเดียวครับ การยิงประตูชาเก้นี่ครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของนักเตะดอร์ทมุนด์มากครับถือว่าเป็น คู่รักคู่แค้นเลยนะครับ ขัดแข้งขัดขากันมาหลายครั้งในประวัติศาสตร์ลองไปศึกษาดูได้ครับ
That should be a belter.
หลังจากนั้นครับชาเก้ก็บุกหนักเลยครับหวังทวงคืนประตูให้ได้ครับจังหวะนี้ทำได้ดีครับจ่ายกลับคืนมาลูกนี้โอ้โหชิปออกไปครับโอ้โห เกือบได้ครับเซอร์ด้าครับลูก นี้
Unlucky, to be honest with you, Derek.
จังหวะชิปครับ แรงเกินไปครับโอบลักก็หมดสิทธิ์แล้วครับเอาละครับส่งเนมาลงมาสัมผัสดาร์บี้แมตช์ แห่งแคว้นถ่านหินครั้งแรกแล้วลงมาแป๊บเดียวโดนเลยครับโอ้โห ชาเก้ตีเสมอได้ครับ จากลูกซ้ำครับ ชื่ออะไรเนี่ยปาเซียปาเซียนเซีย ปาเชียนเซียไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับชื่ออ่านยากเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหยิงมาแล้วปาเชียนเซียครับซ้ำเข้าไปโล่งๆครับตีเสมอให้กับทาง เอฟ ซี ชาเก้ศูนย์สี่ครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับกินกันไม่ลงครับคู่แข่งทั้งสองเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้มีสิบคะแนนเท่ากันทั้งคู่ครับทำให้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่อันดับสามอยู่เลยครับผม ดาวซันโวฮาแลนด์ก็ตามเลวันดอฟสกี้มาติดๆครับที่ห้าประตูนะครับเลวานยิงไปหกลูกแล้วครับ มีห้าประตูอยู่สามคนด้วยกันเอาละครับเรามาดูกันที่ประวัติการซื้อขายของ ทีมเราดีกว่าเราจะสรุปนะครับเราซื้อแยนโอบลักมาจากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ซื้อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาจากลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วเราก็ซื้อ ซีลาสวามังกิตุก้านะมาจาก วี เอฟ บี สตุตการ์ดนะครับ อันนี้มันก็จะมีประวัติรายละเอียดบอกหมดเลยนะว่าซื้อด้วยค่าตัวเท่าไหร่นะครับอย่างโอบลักนี่ก็มีเอาโรมันเบอร์กีไปแลกด้วยบวกเงินอีกนะครับ แล้วเราก็ขายมิดฟิลด์อย่างโทมัสเดลานี่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ครับยี่สิบสามล้านนะครับ แล้วก็โทมัสพิเซกครับ เราขายให้กับเรอัลโซซิดัดไป ห้า ล้านครับ ปล่อยออกไปอายุเยอะแล้วครับ แล้วเราก็ไปคว้าตัวแมทเทียสเดลิกครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวฮอลแลนด์จากยูเวนตุสครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน บวกนิโกชูไปให้ด้วย แล้วก็คว้าตัว เนมาร์จูเนียร์ครับ จากปารีสแซงต์แชร์แมน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้าน บวกทอร์แกนอาซานะครับ แล้วก็คว้าตัวอุปาเมคาโน่ครับ ทีมชาติฝรั่งเศส เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ มาจาก อาร์ บี ไลป์ซิก หกสิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็ขายแมทฮุมโมครับ ประกันหลังตัวเก่าให้กับลิเวอร์พูลไป สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ขายลาฟาเอลเกโรให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมน เจ็ดสิบเก้า ล้านครับ ก่อนที่จะมาคว้าตัวธีราทรบุญมาทันจาก โยโกฮาม่ามารินอสครับ แล้วก็ยืมตัว เบนเดวิสนะครับ ดาวรุ่งจากฟูลแลมมาครับ ก็เป็นประวัติซื้อขายทั้งหมดนะครับ ในตอนต้นฤดูกาลก็ <laughs> เยอะเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ก่อนเกมการแข่งขันนัดต่อไปเราจะไปพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับ ก่อนแข่งนี้ก็มีแต้มเท่ากันอยู่ที่ สิบ คะแนนนะครับ ทั้งดอร์ทมุนด์และกลัดบัตนะครับ วันนี้เป็นทีมเยือนครับ ทาง ด้านดอร์ท
And hello to you from a notoriously wet part of Germany.
มุนด์นะครับ
It has been raining. Lee Dixon. And very much looking forward to bringing you.
นำทีมโดยเนย์มาร์จูเนียร์ครับ มาอีกครั้งครับ สไตล์เดิมของเขาครับ
Now he must, and he's made headway.
เลี้ยง จี้เข้ามาครับในกรอบเขตโทษครับ จะพยายามโอ้โห
The challenge, crisp and clean.
จะ เล่น ท่ายากครับ แต่ว่าไม่ได้ครับ วันนี้สนามค่อนข้างลื่นครับ ดูครับ เลี้ยงบอลนี่น้ำกระเด็นขึ้นมาเลย
Jadon Sancho.
มาอีกทีครับ ซานโชครับ ได้โอกาสมาทางกราบขวา โอ้โห มาสวยครับ ลูกนี้
Looking for the angle.
พยายามจะล็อกกลับไปอีกทีครับ แต่โดนกองหลังของทางกัตบัตดัก ไว้ได้นะ
Well, Schalke have been playing really attractive football and on the whole surpassing our expectations, Lee.
ครับ ตอนนี้มี สิบ คะแนนเท่ากันก็มีดอร์ทมุนด์ ชาเก้ และกลัดบัตครับจังหวะนี้ครับ
Yeah, it's obviously very...
ฮาแลนด์ให้มารอยส์ครับ แต่ลูกนี้นี่ล้ำ
This time it's in.
หน้าชัดเจนครับ ล้ำหน้าค่อน ข้างเยอะนะครับ
And that is not going to count. The decision is offside, Lee.
Well, it's a good decision.
นี่ครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยก ธงล้ำหน้าไปแล้วครับ
Marco Reus.
ยัง เป็นดอร์ทมุนด์ครับ
Oh, big opportunity.
บุกหนักแบบเจ้าบ้านแบบ
Wonderful chance.
โงหัวไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นนำ
In it goes.
ไปง่ายๆ
The opening goal in this contest.
ครับจากเอมเรชานครับ จังหวะนี้
You've got to ask questions about the keeper's positioning.
ยิงจ่อๆแล้ว ครับ ฮาแลนด์ลูกนี้หมุนตัวแล้วตวัดกลับ
That's half of his job.
มาครับ
You can put the best keeper in the...
ชาญยิงกลางประตูเลย อ่าแล้วครับ ยังบุกหนัก อยู่ครับ
Can he play it in?
แล้วลูกนี้ยิง
Chance for Reus.
โอ้โห
Not far away at all was the volley.
ซาน โชให้มาสวยนะครับ ลูกนี้
Well, to catch it like that, you've got to have really good technique.
ทาง ด้านมาโก้รอยส์ครับ วอลเล่ เต็มๆนะครับ
And oh, so close.
ลูกมัน เฉี่ยวเสาออกไปครับ
Minute, he'll be in and he'll punish you.
อ่าแล้วจังหวะนี้ครับพลาดแล้วครับ อุปาเมคาโน่ครับ สตินเดลครับ ได้ลูกอยู่เลี้ยงตอกส้นมา
It needs an accurate cross.
เลเนอร์ ต่อมาที่ลาซาโล โ อ้โหยิงลูกนี้ครับ
And couldn't stay onside. That's a pity.
แต่เป็นลูกล้ำหน้าก่อนครับ ตัดกลับมาครับ
Haaland.
จังหวะนี้ฮาแลนด์ให้ อีกแล้วแล้วเป็นซันโชครับสับด้วยซ้ายครับ
Can he make it count? And a goal it is.
โอ้โหลูกเก่ง
They lead by two now.
เลยครับ
Fully deserved.
สอดขึ้นเข้ามายิงในลักษณะ อย่างนี้นี่หลายลูกแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ครับจังหวะกอง
Well, as we can see, if a striker is free in the box and the great ones just stand still, they know chances will come in that position, and he wasn't disappointed.
หน้าพักบอลให้หรือกอง กลางพักบอลให้แล้วก็มีซานโช สอดมาทางด้าน ขวาเข้ามาทำประตูนะครับ
Let's have another view of that goal.
ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ สองศูนย์แล้วครับ
Well, enjoy the good days as a coach.
And a tidy ball.
และช่วงท้ายครึ่งแรกครับลูกนี้โอ้โหลาซาโลครับยิงไปติดแต่ลูกนี้ครับ เคลียร์ไม่ขาดครับเด้งมาเข้าทางครับ
He's in here. Taken away. A goal!
ลาซาโลครับ โอ้โหยิงเข้าไปเสาแรกครับ
As they cut into their advantage. Still plenty of life in this match.
ตีไข่แตกให้ ทาง กลัดบัตได้ครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ ลูกนี้ต้องแบบว่า
To replay, and Derek, if you get caught on the ball there, you should be fined a week's wages.
มันดูเหมือน ลาซาโล มั่วนะครับแต่ลูกนี้มันแบบจังหวะกระชั้นชิด
It's terrible, and he's punished.
จริงๆครับเดลิกเข้ามาแล้วพยายามจะ
Some explaining to be done to his coach, I feel.
เคลียร์ครับ แต่ลูกไปเด้งตัวลาซาโลแล้วเข้าทางลาซาโลอีกทีครับยิงยัดเสาแรกเข้าไปครับ เอาละครับแล้ว
Well, far from the ideal pass, you've got to say.
ยังไม่หมดเวลาในครึ่งแรกครับ ลูกนี้
And Reus might be in.
แล้วรอยส์ก็ถวายพานให้กับทางฮาแลนด์ครับยิงห่างเป็น สามหนึ่ง ครับโอ้โห
Separated by two goals now.
นักเตะกลัดบัตครับ
You cannot say they don't deserve it.
มัวแต่ดีใจครับที่ยิงประตูตีตื้นขึ้นมาได้ครับเสียสมาธินิดเดียวครับก่อนหมดเวลาครึ่ง แรก ครับ
Lost for words here, Derek.
เจอดอร์ท มุนด์นำห่างไปเลยครับลูกนี้ร้อยใจ
It's such sloppy defending.
กว้างมากครับไม่
You can't be giving the ball away there and not expect to get punished.
ยิงเองครับ ไหลมาให้ฮา แลนด์ยิงเข้าไปครับสบายๆครับลูกนี้
Just really poor.
ฮาแลนด์นี่ก็ฮอตครับยิงเกือบทุกนัดเลยทีเดียวครับ
Jadon Sancho.
ตัดกลับมาที่ครึ่งหลังครับ
Emre Can now.
ซานโชครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วจ่ายมาโอ้โหเนย์มาร์ยิงเข้าไปสบายๆครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นประตูแรกในบุนเดสลีกาของทางเนย์มาร์เลยนะครับ
Shows in the centre. Surely. Conviction.
โอ้โหจังหวะเข้าทำสวยงามมากครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะ
Tremendous goal.
ครับผม
Well, here's the replay. Here's the value of crosses, and when they come in like this,
ดูภาพ ช้าครับลูกนี้ ครอสค่อนข้างแรงครับ แต่เนย์มาร์นี่
almost teed up on a plate, he swings his boot and it catches it absolutely perfect.
ง้างเท้ารอ เลยครับ จังหวะนี้ครับดูนะครับภาพ ช้า
What a finish.
โอ้โหสวยงามครับ สามประสานนี่โอ้โหวันนี้นี่ยิงกันครบเลยทีเดียว น่าจะเป็นงานสบายๆนะครับ นำห่าง
It looks promising.
สี่หนึ่งนะครับสำหรับทางดอร์ทมุนด์ครับและจังหวะนี้ ครับตูรามโยนไปตรงกลางครับเอ้าเป็นประตูเฉยเลยครับลาซาโลครับโอ้โห
Delivering it into the box. Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just?
คนที่ยิงประตู ตีตื้นในครึ่งแรกครับมายิงประตูที่สองเขาเองครับลาซาโลครับ โอ้งงเลยครับโยนไปเหมือนไม่มีอะไรวิ่งมาวอลเล่ทีเดียวเข้าเลยครับ
Chances. You sense they need to pick up the pace a little, start utilising the wide areas more.
แล้วจังหวะนี้ครับ ได้ใจครับบอล ได้ใจครับเจ้าบ้านลูกนี้โอ้ โหเซฟไว้ได้ครับ
Not out of the woods yet.
super save ครับทางโอบราครับ กลัดบัตยังไม่ยอมแพ้นะครับลูกนี้ครับตาโอเล่ลงมาครับ
Got attacking possibilities.
เจอกับธีราทรครับ
Can they get in behind them?
คืนมาเข้าตรงกลางครับมาอยู่ที่ตาโอเล่อีกทีครับยัง
Traore and a significant block following that cross.
ติดอุปาเมคาโน่ครับ ธีราทรวิ่งเข้าไปอื
Over the touchline for a throw-in.
น่าจะฟาวล์นะครับลูกนี้ รู้สึกจะโดนใบเหลืองครับ เล่นแรงเกินไปครับลูกนี้ครับ ใช่จริงๆด้วยครับ
Well, the referee took
โดน ใบเหลืองไปครับ ธีราทรครับ
Emre Can.
แล้ว ก็ไม่ทัน
And there it is, the final whistle, a satisfying outcome for Borussia Dortmund fans around the world, Lee.
นะครับ ดอร์ทมุนด์ก็ทำสำเร็จอีกนัดหนึ่งครับ มา คว้าสามคะแนนจากถิ่น ของกลัดบัคไป
Yeah, fairly comfortable in the end, wasn't it?
ได้ครับชนะไป สี่ ประตูต่อสองนะ
Thought they controlled the middle of the park for most of the game.
ครับ โอ้โห วันนี้นี่โชว์ ฟอร์มเฉียบจริงๆครับ
Going forward, there was some really lovely play too.
สาม ประสานแดนหน้านะครับ
Good result that was.
ก็เก็บ สาม คะแนนเพิ่มไปได้ครับ
So Neymar hits the headlines again,
เนย์มาร์ก็ยิง ประตูแรกใน บุนเด สลีกาได้แล้วนะ
and let's get an assessment of his performance, Lee.
ครับ แล้วยังไงก็ติดตามต่อ ในอี
Well, that was a really, really good performance from the lad and a goal to boot.
พี หน้านะครับ สำหรับวัน นี้สวัสดีครับ
Really.